สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับ กะมาพบพ้อกับบ่าวนัทคือเก่านะครับ มื้อนี้บ่าวนัทกะพอแต่เลิกงานมาเนาะพี่น้องเนาะ กะมื้อนี้สิมานำเสนอเมนูหยังพี่น้องติดตามเบิ่งพี่น้อง มีเมนูนำเสนอพี่น้อง นี่พี่น้อง พี่น้องเคยกินบ่พี่น้อง อันนี้บักแตงโมเลยพี่น้องเนาะ เปลือกมันเลยพี่น้อง เปลือกแตงโม นี่บ่าวนัทสิมาตำกินนะ แต่น้อยๆ บ่าวนัทมักตำกินนะพี่น้อง แซ่บแท้เด้พี่น้อง พี่น้องเคยกินบ่น้อ ลองชมกันเบิ่งครับ มันสิเป็นจั่งใด เอามาซิมเบิ่งนำบ่าวนัทเนาะพี่น้องเนาะ มาพี่น้อง ตำโมเลยพี่น้องมื้อนี้ จักสิแซ่บบ่แซ่บละ เครื่องปรุงก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง ก็มีผักเลยพี่น้อง ผักหอมเปรย์กับต้นหอมพี่น้อง แล้วก็มีบักนาว กระเทียม พริก แล้วก็หอมแดงพี่น้อง ขาดบ่ได้เลยพี่น้อง ของแซ่บหอมแดง ตำบักโมนี่ต้องมีหอมแดงเลยพี่น้องเด้อ ตอนแรกก็ง่ายๆ พี่น้อง บักโมนี่ ตามจริงเนาะ ผู้เฒ่าเพิ่นพาเอาบ่วงขูดเอานะพี่น้อง แต่บ่าวนัทนี่บ่ขูดออกมื้อนี้ บ่าวนัทว่าสิยำเอาเลยว่าซั่น ปอกเปลือกมายำเอาเลยพี่น้อง เอามีดปอกเปลือกมันออกนะพี่น้อง จักหน่อย แล้วก็สับเลยพี่น้องเอ้ย สมัยเป็นเด็กน้อยนะครับ ผู้เฒ่าเพิ่นมักตำให้กินนะครับ ก็เลยกินตั้งแต่พู้นมานะครับ เท่าซุมื้อนี้ แต่ก็มาอยู่นี่ก็บ่ได้กินโดนแล้วล่ะครับ ก็เลยมื้อนี้ โอ้ย ไปเห็นบักแตงโมพอดี คิดอยากเลยว่า โอ้ เอามาตำกินมันก็น่าพี่น้อง ปอกเปลือกออกพี่น้อง ปอกเปลือกจักหน่อย ภาพอาจสิสั่นแหน่เด้อพี่น้องเด้อ มือกล้องเฮาก็ยังเป็นมือใหม่อยู่เนาะพี่น้องเนาะ ก็ภาพอาจสิบ่ชัดแหน่ มันสิเบลอแหน่เนาะ บ่าวนัทเอาโทรศัพท์ถ่ายนะพี่น้อง ก็เชื่อว่าพ่อแม่พี่น้องหลายผู้หลายคนก็เคยกินอยู่เนาะพี่น้องเนาะ คงสิเคยกินคือบ่าวนัทอยู่ คันผู้ใดบ่เคยกินก็ลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อครับ รับรองว่าแซ่บเมนูนี้ เลือกกินก่อนพี่น้อง เลิกงานมาเดิกแหน่พี่น้องมื้อนี้ ก็เลยได้มาเฮ็ดเมนูให้พี่น้องเบิ่งเดิกๆแหน่ สับเลยพี่น้อง สับคือเราสับไอ้บักหุ่งแตงเนี่ยพี่น้อง กินเป็นตอนแหน่เด้อพี่น้องเด้อ จั่งสิได้ยำแซ่บๆเด้อพี่น้องเนาะ จั่งใดก็ฝากพี่น้องติดตามแหน่เด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนนำแหน่ เผื่อบ่าวนัทเอาคลิปใหม่ๆลง สิบ่ได้พลาดการรับชมนะพี่น้อง แล้วล่ะพี่น้อง หน้าตาสิเป็นประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อ หมูเฮาก็มาตำเลยพี่น้อง ง่ายๆพี่น้อง กระเทียมพี่น้อง กระเทียมเฮาแกะลงเลย กระเทียม บ่ต้องใส่หลายเด้อพี่น้อง จักสองหัวก็พอ พริกพี่น้อง พริก พริกใส่ลงไป แล้วแต่ผู้กินนะครับ บ่าวนัทกะแสบท้อง บ่กินเผ็ดปานใดครับมื้อนี้ ตำครับพี่น้อง ตำ คือฟงออกแนวนี้เนาะ เรียบร้อยพี่น้อง ก็สิออกมาเป็นประมาณนี้พี่น้อง เฮาก็มาปรุงก่อนพี่น้อง จั่งเอาบักแตงโมลง เครื่องปรุงเฮาก็มีปลาแดก อันนี้ผมใส่ของพี่ใหม่เด้อพี่น้องเด้อ ปลาแดกพี่ใหม่ แล้วก็สิมีชูรส ชูรสพี่น้อง แล้วก็น้ำปลา ใส่เลยพี่น้อง ใส่ปลาแดกลงไปพี่น้อง ใส่ปลาแดกลงไปเลย เห็นบ่น้อพี่น้อง แนมเห็นบ่ อย่าใส่หลายเด้อพี่น้อง มันสิเค็ม ชูรสพี่น้อง ของแซ่บ น้ำปลาพี่น้อง จักหน่อย แล้วก็บักนาวพี่น้อง ปาดบักนาวใส่ บีบลงไป ยั่วพี่น้อง ยั่วให้มันเข้ากันเบิ่งพี่น้อง ซิมมันก่อนนะพี่น้องเนาะ บัดละ แล้วล่ะพี่น้อง เอาอันนี้ลงพี่น้อง โอ้ เอาลงเลย ตำบัดแท้พี่น้อง น้ำลายแตกพี่น้องเอ้ย บ่าวนัทบ่ได้กินโดนแล้วเด้พี่น้องเอ้ย ตั้งแต่มาเฮ็ดงานอยู่ต่างจังหวัด หอมแดงพี่น้อง หอมแดง ซอยลงเลยพี่น้อง ซอยลงในครกเลย ใส่หลายแซบหลายเด้อพี่น้อง เอาว่า ยั่วบัดนี้ ยั่วให้มันเข้ากันอีก ซิมเบิ่งพี่น้อง สุดยอด แซบพี่น้อง อย่าลืมซอยผักลงเลยพี่น้อง นี่ผักหอมเปรย์ หอมต้น ซอยลงเลย ซุมเหลือนี่บ่าวนัทสิเอาไว้กินกับนะครับ ลงเลยพี่น้อง มาเด้อพี่น้อง มากินตำบักโมนำบ่าวนัท แซบคักแซบแน่อีหลี <coughs> อีหลีเด้อพี่น้อง โอ้ย <coughs> แล้วล่ะพี่น้องเอ้ย ตำบักโมสูตรบ่าวนัทเด้อพี่น้องเด้อ คันพี่น้องบ่ทันได้เคยเฮ็ดกินก็ลองไปเฮ็ดกินมาเด้อพี่น้องเด้อ รับรองว่าเด็ดเด็ดเด็ดพี่น้อง บ่ธรรมดาเมนูนี้
ของ
เห็นบ่พี่น้อง ตำบักโมพี่น้อง แล้วล่ะ มากินกับบ่าวนัท เบิ่งบ่าวนัทซดแซ่บๆ เบิ่งจักบาด มาเด้อพี่น้อง สู่ผู้สู่คนครับ มากินตำบักแตงโมนำกัน แซ่บพี่น้อง แซ่บอีหลี พี่น้องลองไปตำเบิ่งพี่น้อง เดี๋ยวสิติดใจ แซบอีหลีพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อพี่น้อง มากินตำแตงโมกับบ่าวนัท ครับ ต้นหอมนะพี่น้อง สุดยอดเลย จั่งใดก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดติดตามเด้อพี่น้องเด้อ มื้อหน้าบ่าวนัทสิพาไปเฮ็ดเมนูหยังอะ อย่าลืมกดกระดิ่งนำเด้อพี่น้องเด้อ แจ้งเตือนว่าบ่าวนัทลงคลิปแล้วตั๊วนี่ ว่าบ่าวนัทเฮ็ดหยังกินน้อมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ กะมื้อนี้กะเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ผมขอกินตำบักแตงต่อก่อน เผ็ดพี่น้องเอ้ย กะมื้อนี้กะขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ